กองไว้กึมกึมไว้เอ้า แล้วคือกองซะกองไส้แท้เข่าเด้งนี่แม่
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางพระธุดงค์สร้างวัดใหม่ครับ FC ครับผม มาบ่ท่านเพิ่นครับ FC ครับผม เพิ่นฝ้าวไปก่อนแต่ว่าเพิ่นสั่งเอาไว้แล้วว่าสันว่าครับ FC ครับผมสั่งเอาไว้ให้กับคุณยายหน่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายเพิ่นได้51เต็มๆครับ FC ครับผม ตามที่ สัญญากับ FC ไว้เนาะครับเนาะ ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายครับให้กับคุณยายหน่อยนะครับเด้อ FC ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณยายหน่อย FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเด้อครับเด้อแนวทางของคุณยายน้อยพระธุดงค์จากเมืองลาวครับ FC ครับผมหรือว่าพระธุดงค์สร้างวัดนะครับ FC ครับ เพิ่นฝ้าวกลับเมืองลาวเมื่อกี้นี่ครับ ขึ้นสามรอบไปอาลาดตั้งกล้องกับบ่ทัน นะครับเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยมาซาโพดโยมมาซั่นฝ้าวหลายว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยบ่มีเวลาให้ คุยให้จากับเพิ่นนะครับเด้อ FC ครับผมเอาก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเนาะคุณยายน้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ FC ครับ ครับ FC ครับผม เพิ่นกำลังนั่งคุยกันอยู่ เป็นจังไดเนาะ เสียงแก้วแก้วหลายคนอยู่แท้มื้อนี้ ฟังคุณแม่เพิ่นสิเล่าความฝันให้ฟัง เพิ่นฝันอีหยังได้ยินว่า พระธุดงค์เมืองลาวมาสั่งเอาไว้แล้วมันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นดอก ครับผม
ครับผมสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับแม่สวัสดีข้างครับผมครับผม
อ๋อ
เอามาตามแม่น้อยเนาะ
ครับผม
ว่าที่
ตามสัญญาเนาะ
ว่าหันหาหนึ่ง
งวดว่า 451
สี่หาหนึ่ง
เขาหาหนึ่งเต็ม
อืม
โอ้ยเนาะ
ๆมางวดนี้บาทนี้
บ่มีแม่บางหันบ่ได้
อืม
อีแม่นัดไว้เด้ว่า
บ่ได้ออกมาหาเราเนาะ
อ่า
คอยมาตามไม่เด้อลูกให้แม่ฝันก่อนมาสั่น
โอ้แต่แม่หมุมมาอยู่
อ
ว่า
มา
ืม
แล้วเราก็มาสะออนเพิ่น
ตานี่ฝันแล้วติฝันบ่ฝันไป
อืม
แก้ความฝัน
อ่า
คนว่าจังไหนแม่ฝันว่าจังไหน
ฝันไปเลยแม่
ฝังกับเขา หาไปมาให้ละ
โอ้
หาบไก่มาเอาเข้าไปในเฮือน
ครับ
แต่ว่างงเอาข้าข้างหาก็ว่าไม่งิ่งเอามา
โอ
ห้ไก่จังไรเหนือข้าง ก็เลยจับตัวนั่นออกมาเอามาใช้กัน เนี่ยสองตัวเนี่ยเอา ตัวเผยไปบ่ายเบิ้งห้วยไก่ตายก้อนไงวะทั้ง
โอ้
ก็เอาไก่ตายมา ตายทั้งสองมันบอกว่า เอาเถอะนะ ก็จะว่าก็ทำมันก็นั่งเหย
อืม
ข้างในความฝันคือวางไง
โอ้
เขาออกไก่ตายให้สองตัว ไก่ได้หลายตัวเป็นเขาบ่ให้บ่
ว่ามันไม่ไก่เพลงไม่ไก่ตายสองตัวเอาไก่ตายมา เอาไก่กระตาเขามาขังไว้กูเงินทองเนี่ย กูเงินไง ตอนนั้นกูแม่เอ้าก็ไปบ่ายเบื้องว่ากูแม่อ่ะ โอ้ไก่ตายก็มาเฮิงเนี่ย
โอ้
แต่ว่ามันเบามั่งรีบเมื่อเราก้นเหนือสร้างว่า
มันแห้งบ่แม่
มันแห้ง
โอ
เห็นว่าจด้สีเน่าแล้ว
ตายจนแห้ง
มันเงามันนั่ง
เออ
อ่ะ
ก็ว่าแห้งแห้งไปเอ้ยเบา
ครับผม
แล้วฟาดกันข้างเขาก็นั่งออกเหนียว
ผู้หญิงผู้ชายเหรอแม่
วิ่ง
ผู้หญิง
เออ
หาบมาบอกด้วยว่าใส่กับ
หามา
หาบมา
เออ
มันเลยค้างว่าตัวกันทีแม่
มามาขังไว้ตัวอ่ะแต่ว่ามาหอดมันจับข้างเขาใกล้กันให้
โอ
มั้นก็หนี
อืม
เอาซะสองตัว
เออ
อ่าหาบมา
เออ
อืม
หาบไก่ที่
อื ม
อืม
อืม
แล้วคือว่าจังไรสันว่า
ไก่
แกฟังมันเพื่อคือว่าจังไรสันว่า
อ่า
อืม
ก็คือฝันจังซี่แหละแม่นบ่แม่
เอออืม
เดี๋ยวเด้อ FC ครับผม
อืม
ผู้ใด ที่มาตนาดีก็สิตีถือเนาะ
อืม
แนวตัวไฟ
แล้วบางเรื่อง ปะคือบอกเพื่องสั่งไรเงาะพร้าว
พระ
ทำ
จากเมืองเรา
พระธุดงค์เมืองลาวบ่แม่
อืม
เพิ่นมาสั่งไว้ติ
คนสั่งไว้แล้วเพิ่นก็เมีย
โอ
ครับผม
้
เพิ่นมาหลายคืนแล้วล่ะ
อืม
อ่าอ่า
เพิ่นว่า
วางได้แม่
มายิ่งพวกเขา
ครับ
มาเอื้อมบอก
อืม
หามันคือเขาเด้อว่าสั่ง653ผ่านหา
โอ้
653ก็เสด็จว่าสั่ง
ครับผม
งั้นเศร้ามาก ก็ว่ากาว่าเฮาถือลูกนี่ คนนั่งกินข้าวท้องเสีย
โอ้
เราว่า
มาดึงขาพร้อมเลย
วันนี้เพิ่นก็เลยมันรู้มาเพิ่นก็เลยมาอีกก็มาย้ำก็เก่าอีกคือเก่า
โอ้
ตัวไหนก่อนแม่
653
653
แต่ว่าคนว่ามันจะเป็น953ผู้เฒ่านะนี่ไหม
เออ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
เอาทั้งสอง
653 953
เอาทั้งสองตัวโลด
เอ มาจากมันก็มาฝัน
อืม
มึงเจ้าถามเขาว่าอะไร
ว่า มามีพระผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยฝันเลยเพิ่นบอกให้ฟังเมื่อวานเนี่ย
เออ
บอกให้เอา
ว่าคือสี่แล้ว
ได้กับผู้ฟัง
บอกว่าได้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าได้
เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าบ่ได้ดอกแต่ว่าเพิ่นทำบอกความฝันให้ฟังดู
ครับผม
เพิ่นฝันว่าอาจารย์เพิ่น
อ่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ให้ เป็นปึกอะ เอาตัวใดก็แต่ตัวเดียวเอาตัวใดแต่ตัวเดียว
อืม
เพิ่นซื้อเอาซื้อเอา บางทีเพิ่งเอาแล้วเพิ่นเลยว่า เอาบ่ เอาบ่ว่าโอ้ยผมบ่มีเงินหรอกอาจารย์เลยสั่งเนาะ
อื ม
มาหาซื้อ
อ่ะ
เพิ่นยกลอตเตอรี่ให้เอาครึ่งนึงค่ะ
โอ้
โอ้ยแต่40อย่างเดียวเราบางซื้อทั้งนี้ความฝันแล้ว
ครับ40 อย่างเดียว
ไม่ทั้งนี้ก็40อย่างเดียว โอ้ยแต่ใบ40ขนาดไม่ได้
โอ้
ลงท้ายด้วย40หมดเลย
40มั้ง
ลอตเตอรี่ที่เขาเจ้าให้
ว่าไม่สามตัวหรอก
มีแต่เลข2 ตัว40
เอามือ เพิ่นเราฟังขมังขมัง
บัดนี้ตัวแม่ฝันนี่แม่ตีเป็นตัวไหน เขาหาบไก่มาไก่ตายมา
ว่า มันก็ไฟสองตัวเนาะ
อ่ะ
ว่ามัน290แล้ว
290
ของแม่นี่เตี้ย
อืม
หาบไก่ตายมาให้สองตัว อ่า
จังว่า ไปซื้อมาว่า มาฝันว่าเขาเอาเข่า
โอ้
มากองไว้เข่าเหนียวเลยเข่าอันเปียกเลย
เออ
ครับผม
กองไว้ตึมกึมไว้เอ้า แล้วคือกองซะกองซ้ายแท้เข่าเด้งนี่แม่
อืม
อยากได้ก็เอาทำไมว่าสั่งเขาว่า
เออ
เออ
อยากได้ก็เอาทำไมว้ายเอาเรื่องแล้วเขาเอาสั่งก็ไปเรื่อยได้ของกูไปให้เอาซะเลย
โอ
ข้าง้ล่างอ่ะพวกฝัน
ฝันดีตัวนี้โอ้ดีอยู่ฝันเนาะ
หลังจากไป ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วแม่นบ่แม่
เออ
มาฝันซ้ำอีกเลยบาดนี้
มาฝันว่าเขาเอาเข่ากองตูมก้มไว้
เออ
กองมักง่าย โอ้ยคือมาเหตุสายเหตุสายแท้เข่าตัวหนึ่งว่าสั่ง้
โอ
ลากับเขาไง
เออ
แล้วก็เอาทำไม เขาว่า ไปหายเอาทางดอก
ครับผม
ข้างล่างอ่ะ
โอ
ความฝันอ่ะ
้
ครับ
แม่ซื้อตัวใดไว้แม่ เออ
แม่ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้ก่อน
ตัวใดไว้แม่
ก็40กับ53แล้วก็บาง
40 กับ53
ก็90อ่ะ
กับ 90สองตัวนี้40
อ่ะ
53 90
โอ
สี่ครับ
้
ตัวในฝันตัวพระธุดงค์ให้นี่ล่ะ
อ่ะ อืม
ก็ฟังแค่นั้นอ่ะ
อ่า
แต่ว่ามึงฟังมึงอีกก็รอก็ถือออกละ
รอที่ออก เพราะว่า หามันฝันใหม่สิ
ห้าฟันใหม่เนาะ
คนมาย้ำให้เนาะแม่เนาะ
เออมันคือเป็นคือเรียกหาเงินอ่ะ
นี่ก็ฮอตอนที่10เนาะ
อื
อีก6 มื้อเนาะ
ม
โอ้ยามันเป็นคือหาหนึ่ง อืม อัน
หาหนึ่งนี่ฟันได้
หาหนึ่งจ้อมาไปซื้อก็บ่ได้มันสิตัว
เออ
อืม
ฟันได้มือออกเลยบ่หาหนึ่ง
บ่แม่นมือออก
โอ้
290
อ๋อที่ไหนล่ะ ที่นี่ดักนี่
หลายอันหลายสิ
90
ฟังข้างนั้นอ่ะฟังก็ได้
ก็แม่ไปซื้อลอตเตอรี่มา290แม่นบ่
เออ
แม่ก็เลยมาฝันว่า
เขาเอาเข่ามากองไว้
ครับผม อืม
ว่าให้ได้หน่อยฟังดูโอ๊ยก็ได้แล้วก็อีแม่นั่นล่ะว่า
โอ้ได้เดี๋ยวตัวที่หอบเอาหอบเอาติ
มันแมนดูบ่สำหรับว่า
ฟันดีอยู่
อื
อืม
ม
มันแม่มันก็ดีสำหรับ
เออ
อืม
โอ้ยฝันดีปานนี้เลยเดี๋ยวหอบเอาเขาเนาะ
อืม
เขาก็เข้าเปียกมากองโตกูก็เอามา
อืม
เอาไหมเฮ็ดซะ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 
ไม่ไงก็ไปหอบเอาบ่นี่
โอ้ยเขาว่าเอาค่ะแม่มันว่า
เอาค่ะแม่ติ
ได้แล้วได้แล้ว
ก็เอาค่ะแม่ว่าสั่งโอ้ยก็เอาแล้วเขาว่าสั่งว่าก็เลยเอาของปุ๋ยไปให้เอากันเลย
เออ ไปสิบ่เอาเนาะแม่เนาะ อืม
อืม
ว่ามันคือจังไรตามความฝัน
อืม
อ่า
ตามความฝันที่แม่
แต่ว่าแม่ลงทุนไว้ก็คือ40นั่นบ่แม่
เออ40
40ที่ว่า
4053
53
อืม
ที่อาจารย์เพิ่นกระซิบมาบ่แม่
40 53 90นี่บ่แม่ซื้อมาลอตเตอรี่
290
290 อ่า
290 อืม
40
เพราะละซื้อ
ครับ
อืม40 53
ออกมื้อใดเพิ่นรู้
อ่า
อาทิตย์มันบ่ไป
อืม
ล่มครับพี่ซี่ครับ
ไปแต่ย่ำนอนบ่
ล่มเด้อ FC ครับ
ยามนอนก็บ่ไปละยามนอนดึกก็ได้ดอก
แห้ง ครับ
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นมากระซิบว่าตัวไหนตัวเนี้ยเขาเจ้าเอาลอตเตอรี่ให้ติ
เออว่าพวกเราก็เลยให้
โอ้
ครูบาเพิ่นนั่นล่ะ
ครูบา อ่า
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อเก็บเอาเก็บเอายืนเบิ่งเพิ่น
ครับผม
เก็บเอากันแต่ ในใจว่าคือเอากันแต่ คือศูนย์แท้
โอ้
ในใจเพิ่นว่าน่ะ
ในใจเพิ่น
เออเพิ่นสอน
ครับผม
มาเนี่ยเพิ่นเลยว่า เอาบ่เพิ่นว่า
เอาบ่ติ
โอ้ยผมบ่มีเงินหรอกอาจารย์ว่าซั่นว่า
โอ้เขาเจ้าถามให้
เออเอาบ่ผมบ่มีเงินเพิ่นว่า
ครับ
วันนี้เพิ่นได้แบ่งเพิ่นให้ นี่ก็คือศูนย์ว่าซั่นอย่างเดียวว่าซั่น
โอ้เขาเจ้าแบ่งให้เลย
เออ ก็นั่นล่ะเพิ่นว่าฟัง
อืม
เพิ่นเล่าให้ฟังเมื่อ
อ่า
บ้านเฮาก็รับ
วานเนี่ย
อ่า
ขึ้นอยู่
เราเลยเป็นเศรษฐีครับ FC
โอ้
บ้านเฮาก็รับ
เป็นจังไดพี่น้องเนาะ